หมดแล้วสวัสดีครับอยู่กับเดอะเฟิร์สแล้วอยู่ในเรื่องในช่องอยู่ใน
อยู่ในเรื่องอยู่ในช่องอยู่ใน
ช่วง เล่นเป็นเรื่องนะครับผมการเจอระหว่างทาจิเจอคาเงโร่
เด็กมีม
เย่
เย่
หน้ากูง่วงมาก
สลีปไข่
ไม่รู้
กิฟ ไข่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 จะไม่รู้
Very good
เล่นอีกทั้งวันนะพรุ่งนี้กูบอกเลย สลีปใครกิฟใครก็ไม่รู้
อย่าให้มึงเอาได้ไหมออกมานะ
ไหลแล้วเถอะ สองใบ
สองไป
สามใบ
โอเคยุมือก็ไม่ได้แย่
อืม อืม
ตึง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 
แจ็คสเปโร่
คู่คิด
เอาครี
คู่ขี้ขี้คู่คู่คู่ขี้ขี้ เย่
ยาฮู จั่ว คิดก่อนนะ
คานาโอ
ไลท์จั่วผ่านเลย
ผิดเลยวะ
มันก็ ไร จั่ว
เข้าเลย
ไม่ธรรมดา
ยิวพลัง
เออครอบแยกการยัง
จั่ว เรียบ <laughs> เรียบ สนุกกูบอกเลยสนุก ไลท์เมื่อลง
หามึงนี่
ชาร์จเกต
กับต้นกะปี้
หามึงนี่
ออก
รู้เท่าไม่ถึงการ
กูว่าแล้ว
อ่ะตีเมื่อตีบูทโทษครับเกตตีฮิตมีสกิล
แดกจั่วใช่ไหม
อืม
ผมรู้เท่าไม่ถึงการก๊อปปี้
เท่าไหร่วะ 16
16ของมือ โซบา กิน เอ้ยอันนี้ทายจั่วก่อนเทคนี้โซบาเก็บมือ ไม่ผมเลือกเกตโดยไม่ต้องลังเลเหรอไอสัตว์เกตหน้าเหมือนไอ้ <laughs> ไปตีไม่ตีกินจั่ว9,000
9,000ก่อน
ไม่มี
ผมขอโทษก๊อปปี้
ผ่านเลย ขอโทษครับพี่ผมต้องไปครับพี่
ผมปิดไปแล้วก๊อปปี
ขอโทษครั้บพี่พี่ขอโทษครับพี่
ชี้หน้าชี้หน้าด่าพ่อ
กะอยู่
อ้าว
ทีหน้าด่าพ่อ
หยอกหยอก
ขอ
มึงด่าพ่อ
เดี๋ยวนี้ก้าวร้าวนะเราอะ
ไม่เหมือนเฮียนั่น
อุ้ยโยงยังโยงเก่งจังวะ
โซบาหนึ่ง
เฮ้อ
ขอ
เอื้อคอ
ไม่มี
เฮ้ยผิด
อ๋อ
เอาว่าหลอดหายเหรอ
เต็มมือแค่เอามาเฮ้ย
ไม่นะ
เพิ่งได้ใช้เกมแรกเลยเฮียเนี่ย เว้ย
เข้า
อู้โปรโมดิลิเตอร์
ดอพลังจั่ว
เว้ย
เท่าไหร่
18 21
อินเฟดิลิเตอร์
หมื่นดอกแบก
ดอ
หมื่น
อ่ะ
จั่วจ้า
ไม่จัว
จะจั่วทาจิจิ สลีปเอานี่เลยกันนั่งมันดินั่งกันดิ
แย่หัวฟ้า
เมื่อไหร่
เท่าที่เห็น
2 4 6
พอ
ดูดิคุณผู้ชมมันก้าวร้าว
พอ พอนี้เราอันนี้ไม่ลงอ่ะโซชาเกะ
พวกนี้มันก้าวร้าว
ก่อนนะ โอเค
จำจี้มะเขือเปราะ
แวนตีไม่ตีแจกเกียรติแจกให้ทุกใบเลย มาทุกใบเหรอ
ใช่แจก
ไม่แจกใครก็ได้ใช่ปะ บอกว่า เมื่อตีมันสุ่มกองมันเก็บเลขกาหุ่นแต่ละใบ
ก็คือทุกใบ
เอาไปไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่หรอก
แวนก็ได้
เรียกการของคุณ ถ้ามาทำเรียกการแวะเรียกอาตีโคตรแรงเลย เป็น3-2แวน ฟอน ทิกเกอร์ไอ้ฮิวนั่งไงวะ
คิว
ขี้หมูอ่ะ
ขี่โม
คนนี้ตีไม่ตีย้ายเกียรติ
คอบดา
เป็น2-2แวน
ขอ5,000
คนนี้ตีไม่ตีโซบา กินคนนี้ บวก20,000รีไฮนี่ รีไฮไม่กูรีไฮเอาโม่
อ๋อเอามั่ว
เบอร์เซอร์ยืน30,000ข้างข้าง
มันเทคทับตีแวนไง
ข้างข้างตีข้างไปก่อน
คิดก่อน30,000เลยเหรอ
30,000นะ <laughs>
ตีปลดสกิลก็พอ จั่วแล้วก็โซบาจั่ว เอาขึ้นมือมา
ตีไม่เข้า
ผ่านเลย ตีไหม
ขี่โม
ตก <laughs> สองทิกเกอร์งั้นมึงเอากูไปเถอะ
ไรโจ ไปแว่น
เฮ้ยสลิปใคร
ไม่รู้
ไอ้สลิปใครวะ
รู้ดิเขาไม่ได้กับเรา
คุ้ม ไม่ได้เป็นเพื่อนได้เป็นไร โอ้ไม่ได้มุกสลีปใครเลยจบแล้ว
จบแล้ว
แม่งสกกระเบือยันเรือรบเลยเหี้ย
มาถึงนู่น
ปลาก็ไม่ได้ ไป
ตายขาดก่อนกูตายห่าพอดี
เช็ค
ฮิวบุ
ตีข้าง
สองสาม
หลัก <laughs> 2-4ไม่ได้ลูกรักกูอย่าทำอะไรลูกรักกูเด็ดขาด
กูจะให้มันไปแบบไม่ทรมาน ถ้ามึงให้มันอยู่อีกกูจะให้ไปแบบไม่ทรมาน
ไม่นะ
พอเมื่อลงชาร์จเกต ไปนี่
โจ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 
หรอไม่นะ ยังไม่ลง คอนี่ก่อน แล้วคอนี่ เก็บไปนี่
เอาเร็วไปว่าเสียงเข้ากล้องนี่วะ ขอโทษครับพี่
ไม่ทันแล้วพอ
เขาไปตั้งต้นไหนแล้วยัง
แวนตี้ไม่ติดจากเกต
ขอโทษครับพี่ เมื่อกี้กูพูดนั่งพูดโจกโจกโจก
แวนตี มีอากาศ5ใบ2 5 3 7แวน ขี้ฟอนต์ว่ะ
แต่หน้าบอกเหมือน
yeah oh yeah
นั่นมัน
baby
ตกเด็บหน้าเหมือนอ่ะ
คนนี้ตีเมื่อตีย้ายเกรด1ใบไม่ใครก็ได้ ตัวมึงไอ้เหี้ยไม่นะ อ่ะเป็น19,000ไม่นะ เป็น19,000 19,000 27,000 32,000 42,000แม่
ลองพลัง
ขี้หมูจังไวะไอ้เหี้ย
โหเชี่ยอะไรของเล่นแทบจะไม่มี
2-2เมื่อ ตีไม่เข้าทำหลงผิดตีข้าง อันนี้ตีแวนเมื่อตีกิน คิดก่อนกินนี่เหรอ เขาดูเก่งแล้วนะ
เหี้ย
แต่ละใบเหี้ยกูปามือสู้มึงดีวะกินก่อนดูมือก่อน นี่เหรอ อ่ะตีไม่กิน จั่ว สกิลบาร์เอาขึ้นมือ2ใบ ใช่ปะ
อืม
อ่ะตีไม่เข้าผ่านเลย
เท่าไหร่
เฮ้ย29ขอมือหนึ่ง ลืมไปมีฟอนต์ผ่านเลย ขอโทษครับพี่พี่ขอโทษครับพี่
ไหลเลย
ขอใจเย็นเพื่อนเราคุยกันได้
โอเวอร์ล็อก โตกัปปี้
ขอโทษครับพี่พี่ขอโทษพี่ พี่ขอโทษครับพี่ แบบว่าเพื่อน
นี่เดียว
เติร์ดเติร์ด
เบอร์เซอร์แกเฮีย
รู้ๆกันอยู่
คนนี้ใช่ไหม
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ย
เว้ย
โห
โอ้โหโอ้โหของแรงนะ
นี่นะไม่นี่นะไม่โดนยาเอาขึ้นมือ
โอ้หลอดมีโซบะ พีจีไหม
ปี้
คิดก่อน อยากให้ แต่ไม่มี <laughs> เข้าเลย
คิ อะไรวะ
อยากให้แต่ว่าไม่มีจีให้
สกิลคอน ลุก
เท่าไหร่
เดี๋ยวทิ้งก่อน มือมีกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ใช่ มือมี8ใบ มีเป็นล้าน
แหวน
เท่าไหร่
2 3ไม่ใช่2 3 3 3 3 3 2 ขีด
4 7 2 7 4 7 มิด
เนี่ย
เจ็ดแม่ตีข้ามเส้นด้วยนะไอ้สัตว์ข้าวอะไร
ข้างนี้18 18 28 28 31 31 36
อ่ะ20,000
ค่ะ
ข้างนี้นี่เอาไว้ เดี๋ยวไม่ต้องการกันจั่ว ไป อายะ หอย อารากะหอย หอย หอย นับเด็กก่อน12ใบเก๊กเป็น10 1 2 3 4 5 เป็น7เหลือ5โอเค แวนตีเมื่อตีแจกเกียรติทุกใบเลย
ขี้ตาย
ตาย คีพลัง ขี้โม้ขั้นสุด
ขี่โมก
ท่านขอสิ่งไหนขอให้ท่านได้สิ่งนั้น เป็นไรพ่อหนุ่ม เป็นไรทำไมเรายังหน้าอย่างนั้นล่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมเจอข้างหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย